Happy birthday, happy birthday, happy birthday, 나중에, birthday <laughs> hunter, Terre, <coughs> happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เทพี่ว่าเทชื่ออยู่เป่าเลยเหรอเป่าเลยเหรอไอุ mm. <I own. S 2> ่นจะเป่ายังไงอ่ะอุ่นจะทำยังไงอ่ะโอ้ยเก่งเก่งมากมากมากชอบไหมเปิดไ,ไฟดิต้องเปิดไฟด้วยใครเปิดไฟมันมเห็นที่หรอดับแล้วอธิษฐานยังใช้หงอินดีกีแล้วอะไรอีก ไฟอื้นมีพลังอะไรอีกขอ้อื้นเป็นเป็นชิบิฟาลาก่อนโอ้โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดไฟให้